สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ เทคนิคการผูกห่วงผีเสื้อนะครับกับอุปกรณ์ที่ไม่สามารถเปิดได้คือใช้เชือกวิ่งวิ่งสอดเพื่อผูกห่วงผีเสื้อนั่นเองนะครับในที่นี้เราจะสมมติว่า carabiner ตัวนี้นะครับไม่สามารถเปิดตัวนี้ได้นะแต่เราจะใช้เชือกวิ่งคล้องเข้าไปข้างในแล้วผูกห่วงผีเสื้อนะครับวิธีทำเราพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากขมวดเชือกเป็น overhand แบบนี้นะครับในเงื่อน overhand ได้ลักษณะนี้หลังจากนั้นเราก็ใช้เชือกวิ่งเนี่ยสอดบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็ได้นะครับสำหรับสอดเข้าอุปกรณ์ ได้อย่างนี้แล้วใช้เชือกวิ่งวิ่งย้อนกลับมายังเชือกวิ่งในห่วง overhand ไปทางด้านหลังของห่วง overhand แบบนี้นะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะใช้เชือกวิ่งขมวดขึ้นมาข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะแล้วสอดไปยังข้างล่างสอดกลับเห็นไหมครับกลับเข้ามาตรงข้างในห่วง overhand นะตรงนี้เนี่ยครับวิ่งมาอย่างเงี้ยนะเข้ามายังห่วง overhand ได้ลักษณะนี้หลังจากนั้นก็ดึงจัดเข้าที่เลยนะครับจัดให้แน่นนะครับเราก็จะได้วิธีผูกห่วงผีเสื้อคล้องยึดกับอุปกรณ์หรือวัตถุสิ่งของที่อยู่กับที่ก็คือไม่สามารถเปิดอะไรได้เราใช้เชือกวิ่งวิ่งสอดทำเป็นห่วงผีเสื้อนั่นเองนะครับวิธีนี้ทำสามารถทำตามได้ทำได้ง่ายๆนะครับปมคงที่มั่นคงปลอดภัยเห็นไหมครับได้สองวิธีในการผูกห่วงคล้องผีเสื้อขอบคุณที่รับชมหากวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดถูกใจกดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไปสำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ